อ่ะ มาพี่น้องมา มื้อนี้นี่อ้อยหอมครับโอ้อ้อมหอยพี่น้อง
โอ้ย ไปซะแล้ว
อ่าพี่น้องมากินอ้อยหอมอ้อมหอยน้ำสาวเน็ตพี่น้อง
น่ะ
คุณ
น้ำเซานิดคือเก่าพี่น้องเอ้ย
หอยหน่อยนะสาวเน็ตพี่น้องหอยหน่อย
รู้สึกว่าตัวเองอะ ใหญ่จะได้พี่น้องหอยนี่ ใหญ่อันหน่อย
อืม จำไม่อยู่ จำของแท้
ก็ว่าแชมป์เนาะ มา มืออาชีพเด้นี่
มืออาชีพเรื่องต่อยก้นหอย
มืออาชีพจอยก้นหอยพี่น้อง
ผักอะไรวะผิว
หันมาใกล้ๆได้ย่ายเอาเฉพาะอีก ตำพริกตำแก้วตำข้าวคั่ว
ตำข้าวเบียร์ก่อน
โอ้ตำเบียร์
ตำข้าวเบียร์ก่อนจ้า
ใส่กัน
อันเอาพริกก็ใส่กันบ่
แมน
เอาเบียร์ก็ก็พริกลงพร้อมกันนะหอยบ่
พร้อมกัน
พร้อมกันแมน
เอาบ่บ่ได้ให้หอยสุกก่อนบ่
หมอ
บอ
เอาเหรอ
ตกลงได้สิออมหอยเจ๊เจ้าบ่
เอาแต่
อันนั้นเจ้า
ข่อยบ่เคยเห็นแน่
อ๋อ
ฝาก
เอาฮะ
นี่เมื่อกี้เราจะสิออมหอยใช่หรอ
เขาจูบหอยมาเป็น
อีนี้เราจุบหอยบ่เป็น
ว่า
เออ
โอ้ยเออแนวอื่นดิ
แนวอื่นเด้ อ่า
โอ้ขากเนาะ
เออคักว่าบัดนี้หอย
งานของมักบ่ขาดบ่ผ่าน
เออ
ไว้ปัญญาเนาะเจ๊
อืม
อืม
จูบหอยบ่
อืม
เอาเป็นบ่สุอย่าง
ฮะ
เออ
จูบหอยก็เป็นพี่น้อง
ว่า
แนวอื่นก็เป็นคือกัน
หอยหยัง
ให้จูบ
เนาะ โอ้ตันตายแล้วโตปีนี้ ตำข้าวคั่วโอ้ตำข้าวเบียร์ใส่อ้อมหอยพี่น้อง ใช้ผักเฮามาต้มมันก็ได้ผักใหญ่เอามานี่ ไอพี่น้องเบิ่งกันนะมีผักยังไง
นั่งเลิศนั่งตู
นั่งเด้อนั่งตู
หอมหอมหอม
หอมใหญ่หอมจังได๋มันต้นใหญ่ครับแต่พุ่น
หอมใหญ่ หอมใหญ่หอยหน่อย
ต้นทำนิ้วโป้มือ
กะกะแย่งอยู่ในถุง
ได้มาแต่เขาคิดจะกูดโห อิหยังเกาะ
ภูทับเบิก
ได้มาแต่ภูทับเบิกพี่น้องหอมนี่นี่นี่
มันบ่ได้มาอะไรไกลๆได้หอม
หอมนี่มาแต่ไกลเท่าเด้พี่น้องนี่แต่เพชรบูรณ์พุ่น พุ่นต้นหอมนี่มันต้นใหญ่แท้ โพดโพ
เสร็จเรียบร้อย
เอาแล้วละติ
แล้วล่ะ
ไปล้างออกบัน เต้าน้ำออก
พอแล้ว
เฮ็ดอยู่เทิงอันแหม
อันนี้มันเขากว่า
คือบ่ บ่
แมน
ปิดทำแม่มาอย่างแต่
อย่าปากอย่าไปบอกว่าบ่ได้ให้เด้แว่นโรงแว่นโรงงานเฮา
ไม่ใส่กระเทียมดิ
กระเทียมหยัง
กระเทียมเอา
กระเทียมหัวนี่บ่
แม่
วิสูตรไผสูตรมันบ่
หอมกลุ่ม
ได้ สูตรข่อยบ่ใส่กระเทียม หอยหน่อยเริ่มลงหม้อแล้วจ้า หอยหน่อยหอยหน่อยกาฬสินธุ์เริ่มลงหม้อแล้ว
หอยลงหอยลงหม้อ
เออหอยลงหม้อ
หอยลงหม้อแล้ว
หอยลงหม้อแล้วอันนี้
อันนี้ห้อยลงหมอจะได้ห้อยเข้าปาก
ถ้าเราล้างบ่
โอ้
ไปล้างนี่
อันนี้นิดไปล่าง แล้วใส่ตะไคร้นิด
ทั้ง
เออผู้ละเครื่องทางก็ได้เออ
คอยสิเน้นชูรสไม่ใช่ชูรส
เดี๋ยวมันอยากเป็นคนตำกินมาไว้กัน
นี่แหละผักลีลายเอามา เราเรื่องแมลงอีกแล้วอหย่าง
เขาว่าบ่แรง
เข่าเข่า
เนตรเขาเขาเนตรเนี่ยนะเขา
เข่าคู่มือ
ว้า
นี่
โอ้ยตายฝนกระตกค่ำกูบัด
เอออยากจะจะไปเอฟไป
นั่น
ยังจิ
ไม่เราสั่งแหม หาหลังมาลงแหม
พลังพัดลม
ยังอยู่ทั้งเงี้ย
พลังพัดลมหนังโคกเลย
อืมจกเบิ่งซื้อว่าในโตมีเงินจักบาท
โอ้
เออ
วัดเท่านี้ตัวนี้แหม มีหกสิบแปดสิบบาทเท่านี้บ่โต
บอกตาตักเอาหมูให้เอาแต่ลูกชิ้น ปลาล้วนๆเลยไหม
บ่มีครับ
เอาบ่มีหวะ
นี่ยังไง ไม่ได้ยุ่งใจเลย
แมลงสิพ่นสอดแกงเลยพี่น้องเลย
นี่ไม่เคยเจอหินหนัก
เขา
ก่อนมันจะโตได้แต่นะ โตได้แต่ กันแบบเด็ดของกันเด้ ตอนนี้จะโตจะโตทอด
เป็นน้ำ
อืม
เอ้ยกินอาบน้ำเข้าประหมเออ
บรรยากาศได้เลยหลังบ้าน
บรรยากาศได้เลยพี่น้องไอ้ ว่ามาแล้วไปตันเดียวนี่
บ่แล้วก็ไป
ว่าเราก็ไป
เอออีหยังละบาดนี่
ถ้าสูบเบิ้ลนี่บอกจำเมียไว้แล้วตัวละ ของแท้วะนี่
โอ้คนบ่สูบว่าให้กันสูบจังในบูไป
ไปให้ไป
ไปใส่ตรงไกลห้อง
เดี๋ยวเราก็ยิ้ม
เด้อใส่ใส่วันหยุดเด้ออย่าไปใส่วันทำงานเด้อบ่พาลูกเก็บงานเด้อ
ใช่ตอนนี้เลย
คือว่ากินแล้วยิ้ม
ยิ้มแล้วที่กินแล้วนอนที่ห้อง
ไปดิ
บ่
เมื่อไหร่จะเลยไม่เห็นงานเลย
เออ มันเป็นยังเคยกินเลยไม่แต่ยิ้มอยู่หันละ คนอารมณ์ดีก็ยิ้ม
หมดหันไปอย่างนี้เลยเหรอ
หันแบบมันออกเลย
ไปนั่งบังอยู่
มันเคยได้หรอปะ
ลงเลยเด้อพี่น้องเขาเบียร์บัดนี้
ก็เบื่อ
อันเดียว
หอยแซ่บๆพี่น้องเอ้ย
หลายแสบหลายเด้อพี่น้องนี่
ขาดบ่ได้ขาดบ่ได้
ขาดบ่ได้
ใส่หน่อยโพด
ฮะ
ใส่หน่อยโพด
เอ๊ะบอกเป็นแต่ดี
มันบ่แสบเลยนะ
เออใจเย็น
แม่กำลังล้างให้เลย
กำลังล่างกำลังล่างกระตัน
ปล่อยก็คือกันนะปล่อยหน่อยบอกว่ามันบ่แซ่บ นั่งพริกล้างหน้า
ร่างด้วย
เจอตาด้วยจ้ะ
พริกไม่ได้อันนี้เด้
พริกมันก็ล่างน้ำจะจะ
มีหน้า
ฮะ
เฮ็ดขัวบ่นี่
บ่เห็นบ่น้ำพูดอ่ะ
มันทะเลขายบ่
เออพูดอ่ะน้ำอยู่พุ่นใส่มันก็สิตรงวง
บ่ใส่ส้มบ่นี่
เอาใส่สุกบ่บ้านเจ้า
ผัดไทย
เอา
ตัวเลย
เออ
เอาบ่ใส่ส้ม
โอ้ยกินแม่
ลวนเนื้อก็ยังใส่ส้มขาม
บ่นะออมหอยบ่ใส่นะ
บ้านเล็กบ่ใส่ส้มอ้อมเล็กก็ใส่ส้ม
บ้านข่อยบ่ใส่นะ
โอ้ย ท่านกินแล้วว่าจัง เออ เฮ้ยเข้ากันยังว่า
ทำตามประสบการณ์หลายคือเราแข็ง
เนี่ย
เดี๋ยวมันใส่อะไรอย่าง
เอาเอาเอา
เขาซื้อมาว่า
เออ
เจ๊ก็แย่งเด้
ไอ้แย่งเจ้าเอาก้อนเอาก้อน
ฮะมาโลดได้เบิด
นี่
ได้เบิด
นั่นยุ่งทางกันน่ะนะ
ว่าโอ้นี่ว่ะอ๋อได้ ได้เบิด
ตำ บ่ได้ใส่หยัง
ใส่โคก
ใส่โคกใส่โคกอยู่
บ่ได้ใส่หยัง
ใส่โคกใส่โคก ตำแห้งอย่ามันกระเด็น
กระเด็นด้านนี้น้ำมันกระเด็นที่เฮาอยู่นี่
ไม่บอก
ตามไปตามมันเด้อโอ้ยเจ้าสิใส่ผักกระแยงแล้วได้
ใจเย็นลูกพี่ถามหาซื่อ
อ่างเอาหนังยางมาให้ดิ หนังยางว่างอยู่โต๊ะอ่ะ
มากะติ ไปกินไปเลย
มาประแดกตอนไงจับกัน
ปี
จำปลาแดกจนวานอนวิ่น
เอาสาวอันนี้ปู
ๆจากอันนี้ปูเทพริกนอน
เจ
เขาเปลี่ยนสารนอนแต่ว่ามันยัง
เป็นสีแสบๆว่ะมุกไว้เลยที่รถสีเป็นแสบ
ซิมหอดปลาแดกพี่น้อง มันซิมหอดปลาแดก
แซ่บ
ๆคุกเนาะ
เซฟมาจาก
สปปลาว
ไปหน่อยเถอะ
ใส่ตอนไปเลย
เซฟกระทะแดงเลย
เดี๋ยวขอหันไปอยากได้ตัวใหญ่
เออมันมี
พ่อ
ปิด ปิดปิดไอ้ละหนังยาง
ใส่
ห่วย
ในร้ายเจ็บไร เพราะว่ากันใส่โหลด
แล้วแต่มาก
ขึ้นเฮียน
ชิมชิมพี่น้องชิม ชิมหอดแก้ว แซ่บบ่แก้ว
เอาอยู่บ่นี่เอาอยู่บ่นี่ตัน นี่นะ
เอา
นิดนิดเอาเอาวะค่ะ
แซ่บแซ่บ
เปิดแล้วเด้อจ้า โอ้ยจี ปดบุกบุกหอยกะละจิ้นแซ่บคัก
หอยหน่อยกะละทิด
ผู้ใดว่าหอยกะละจิ้นหน่อยเถียงอยู่เด้อจ้า
โอ้ยแล้วมัน
เถียงอยู่เด้อจ้าหอยกะละชิ้นหน่อยนี่ที่เถียงเวิดถีบเลยจ้า
มันเดือดร้อนมันเดือดร้อนมันก็ร้อน
โอ้ยบ่หน่อยเด้อจ้าหอยกะละชิ้นถือไฟแห่งตุกปุก
ไปโอ้ ยายจอมที่ได้คลิปหลายแต่ละมือ
จักสิเว้าคลิปจักสิเว้าคนเนาะ
เนาะ
เมื่อยอีหลีพี่น้อง
เมื่อยว่าแต่ว่า
นี่มันแจกกลางห้างไป เป่าแรงเป่าเนี่ย
กิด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 โอ้ยใส่เกือบผู้ใดผู้นี้
เกือบเจ๊
เออที่เอาให้เบิร์ดอยู่ลูกพี่ ก็เลยเอาให้เบิร์ด โอ้ยแต่ฉันเอาไว้เปิด
คือหอมแต่ว่า
เลนไว้ขนาด
มันมีผักหลายอย่างเนาะหอม
ต้นหอม บ่แม่น อิหยังบ่
หอมผักรังเดือดแห้ง
อังลงมาแต่คุณเอาสารมาปูอีก
เอาพอละมันบ่เบิดมันเบิดจังเอาอีก
ใส่น้ำ สดน้ำปั๊มตอน มิตรตอนบ่ได้สดน้ำบ่ได้เด้สดน้ำแล้วก็บ่แม่นกินตอนมาแล้วเอาน้ำห้องคออีก
ปั๊มตอน
ต้นไม้ก็แบบ
จะมาเอง
เรียบร้อยแล้วครับผมบาดนี้ หอยหอมอ้อมหอย
เขาเนี่ยมันเลย
ตำแก้วพี่น้อง อืม กินน้ำกันหลายคู่หลายคนที่เก่าล่ะ
ไหน
มาเลยพี่น้องมาเลยแซ่บๆแล้ว
เคยกินครั้งแรกเลย
ฮะ
อืม
เคยกินครั้งแรกเลย
อหย่าง
ว่าผมได้ก็สิบ่กล้ากินว่ะ
เนี่ยแจ่วเนี่ย
คือวางจัด
กูว่ากูว่าเคยเห็น
ผมนะ บริษัทนะแม่
ใส่ยัง
ใส่ผักเทียม
เออใส่กระเทียม
เนี่ยบริษัทผักเทียม
พริก
ใช่ไหม
อืม
เขาก็ถามอยู่ว่า เอาหอมมาเจียมบ่ หอมแบบบ่เอา
อ๋อเนี่ยนะครับ
อืม
สูตรใหม่
บ่พอชูรส
ไป
นี่ใครอยากกินเลย
ใช่ไรแล้ว สองเสือไทยแล้ว
อ้าสูบอะไร
ทำไมกินพันมาดู
มีเด้มามากิน
อืมอืม
มากินแขวเอาไม่นี่ก็ได้หรอกไม่ทุกชิ้น เขากินมั้งหัน
ยังวะ
ดูยังไง
จุบเอาแม่จุบได้ไหม
อืม
เบาเกาหลีก็มากินของนี่พี่น้อง
ผักยังไม่เจ็บผักขะเม็กบ่
ผักติ้ว
เอาไหม
อืมแซ่บผักขะเม็กเก่งเฮ็ด
ผักจิ้ว
นี่ตามมาเลย
นะ
นี่มันมีน้ำ พูดตัวมันนัวเหล้า
อืม
อืม
เผ็ด
เข้มสิ
เอามักเข้มไปนั่น
ให้ว่าให้ว่าสี่ตัวมันเข้ม บอกให้ว่ามาเข้ม
อืม
เขาจูบห้อยคาราบาว
มักรสชาติชูรสมากกว่า
ได้แหละ เดี๋ยวขึ้นบ้านหรือเปล่า
เออ ใช่อยู่นั่นน่ะ
ขึ้นบ้านหรอ
เนี่ยนี่แน่ผมเมื่อ
มาเลย
ใส่แม่งกูได้หมัก
อืม ต้องการมานานแล้ว
เจ้ากับบอกนะว่าเป็นหน่วยมันจะขึ้นบ้านมันจะสิขึ้นบ้าน
ใส่อีก ใส่รส
บ่ต้องใส่ให้ข่อยเด้อ
ใส่แล้วก็คน เออเออพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เออตั้งว่าแล้ว
คนคนบัด เออ
ยับเข้ามาเตี้ย
นั่นละ มาให้เราทดลองก่อน อ้าพี่น้องแก้วปลาแดก นั่น เว้ย
สุดยอด
อืม
สุดยอดในปัตตภีบ่
เดี๋ยวเขาโหลดไปยังเฮ็ดได้กินเนี่ย
เนาะ
นี่ไง เออ
เอาเพิ่น
ไม่สิแกะปกติ
เขียนกินนี่ว่ามันเฮาอีได้แซ่บ
เอ้าแจ้งดีเลย
ตัวเอาใส่ชูรสหลาย
ใส่ร้ายก็มันก็นัวแซ่บ
นั่นแหละเป็นไร
ใส่หน่อยมันก็ใส่แตะเกลือมันก็เข้ม
เข้ม
กินแล้วนะผงชูรสใส่มันหนัวเบิดเลยซื้อเอาไว้
เออ อย่าไปแพงมันมันบ่
เอาไปแทบมัน
อ่า
แซ่บเนาะ
โอ้โหเร็วไปละ
อึ๊บอึ๊บ ปั๊บ
เจ๊เราไปได้สโลว์แล้วเดี๋ยวว่า
อยู่เอามันอยู่เอาเอาเป๊ะเป๊ะเลย โอ้จักเป๊ะเป๊ะบ่ คำยังไง จวบเข้าไป จุดต้นประแดก เข้ม ประแดกเงี้ยใดคือเข้มเดี๋ยวบ่
แม่นเนี่ย เบิ่งประเดก
ประแดกได้ไหมใส่หรอ
เบิ่งประเดกมันเป็นตาแสบ
ไอ้ปูหายมา
มาจากกาฬสินธุ์บ่
อืม
เสียชื่อเสียงเบิด
เป็นเฮาเฮ็ดนะ เขาสิใส่ปลาแดกนะมันนัว
มันถือว่าฝาก
ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวเราคำนี่เจไปสโลว์ใหม่ เขาติดมือยังบ่ได้ดำหน้าเขาติดมือ
อืมเขาเขาเปียเขาใหญ่
เออ
มันไปแล้วนี่
อืมกินเบิด
ลองมา ตั้งอืมบริเลย
แม่นได้ข่าวเขาเจ้าใช้ถุงบ่ได้เหนื่อยเลยเจ
นี่
ลืมนั่น
พี่น้องเลยแซ่บหลายจุบหอยจุบ จุบออกก็ต้องกิน
เบิ่งมาลง
การจุบ ให้พี่น้องเบิ้ง
จุ๊บห้อยเนี่ยบ่มากกว่าได้พี่น้อง
จุบยังจังมัก
จุ๊บแม่เอิญมาก จุ๊บแม่เอิญเนี่ยมากอยู่จุ๊บห้อยบ่มากอะไร
สอดแจงก็ได้บ่
นะ
คืออะไรวะชูได้เกิดมาโอ้
มึนเลย
ดูหานิ้วเลยอ่ะ
เออ เออ เออว่าจะเปียกหมด <laughs> เขาดูทุกนิ้ว
แล้วมันก็ยังออมหอย
บอก
อืม
เขาดูทุกนิ้วแล้วมันเปียกหมดนิ้วเรา
เอามัก ถ้ามักแบบต้มอะต้มแล้วจิ้มนี่นะ
อ่ะ
ตัวท่านแล้วหรอก จิ้มกินจิ้มกินเลย
กันในเฮือนน่ะได้กินออมหอยเยนิดคันคนเขาเจ้ามักแบบต้มน้ำแจ่วง่ายๆนะเพราะว่าจะซดน้ำมัน ซดน้ำปั๊มตอน
เว้ยน้ำก็ต้มกับแจ่วเนี่ยต้มกับตำหุ่งน่ะ
เออแม่นต้มกับตำบักหุ่งแซ่บ
แม่นล่ะให้เข้าเป็นแผ่นล่ะ เพราะว่าบ่มีความสามารถดูดหอยได้ไงเรื่องของเรื่อง
มันบ่เก่ง
<laughs>
เด้เอา เจ๊
ดูดแต่หัวปลาขอยใหญ่
ไหว
<laughs> อ้ำตัน
อ่ะ
เพื่อนปิ่งปลาดุกเนาะเขาอยากกินปิ่งปลาดุกไหม
อะไร กินเนาะ
ตำบักหุ่งอีบ่
เขาเจ้ากินป่ะ
กินแต่ตำบักหุ่งเจ๊มันบ่คันบ่
มีอย่างผู้เดียวบ่กินกับมีปลานิ่นอยู่กับปลากินปลานิ่นก็ได้ มันบ่กินเท่ากับสิบ่ได้กินบ่
เพิ่นกินป่ะ
เก๋มันกินบ่นี่แฮงมัก
บ่
อืม
เขาก็มักคือกัน
ฮะ
เขาก็มักคือกัน
ปิ้งปลาดุกมันแซ่บได้หนังมันแซ่บ
นี่ก็น่าน้ำไก่ย่างนี่ซื้อแต่มันบ่ค่อยนัวเจ๊มันเค็ม
กรอบ บ่ มันไปย่างมันบ่แซ่บ
ค่อยกินบ่อยากไปซื้อเอา
เนาะ
อันนี้เฮ็ดเอือบๆไปบ้านนะเนาะเอาเกลือแล้วแล้ว
เอาเกลือหุ้ยเอาเกลือกับชูรสแค่นั้นเอง
แม่น บัดมันสุกแล้วมันมีแต่เกลือเนาะเจ๊ข้าวอลับ
เสียบไหม เนี่ย เอาขาวขึ้นเกลือบาดเฮาเลย
ตำตำหมกหุ่งตำหมักแตง ตำหมักถั่ว
จริงๆมันต่างๆกินก็ตำบักถั่วยังเข้ากัน
แม่นตำหมักถั่ว
บ่แพงจี
จุกหอยครับ
ตัวบ่มีหา
จุกหอยดูดนิ้วหานิ้วพี่น้อง
ดูดว่าทุกนิ้วแต่ได้มันเปียก
การันตีมาแซ่บคัก
โอ้ โดนได้กินครับพี่เด้
แซ่บนะ
นวดเถอะ
ปกติเคยกินข้าวในมือเคยบ่เปียก มือเคยสิบ่เลอะ มีกินอ้อมหอยนี่ล่ะ
หอมหอยบ่เน้นเข้า กินเลย
เนี่ย เบิ่งเรากินถั่วของเราของเรา
เด้ข่อยล่ะ
เออถั่วของเรา
อันนี้เก่งเด้
พักมือบ่กินเนาะกระโดดไปกระโดดมา
ผักหวานๆเนาะ
เออให้มันมีรสชาติซื่อๆล่ะ
ต้องเฮาเอง
ให้มันมีรสชาติ
เจ๊เจ้าก็บ่เอา บ่บ่บัว หวานเจี๊ยบๆเฮา มีแต่ผักบ่ค่อยตอนหอยบ่มี
ลูกก็เอาไปอุ่นอื่นนี่นี่เอาใช้ไอ้แค่ขึ้นไปอุ่น
แม่น
ทางไฟมืออื่นก็จำได้อีก เออ มันจะบ่ได้ซื้อเขาประหยัดให้บ่มีโอ
ประหยัด ตัวได้ประหยัดได้ก็ประหยัด
เออ
ตัวได้ประหยัดบ่ได้ก็ซื้อ เฮ้ยหน้าวันนี้ตอนเที่ยงเฮากินแต่ของเหลือนิดหน่อยเฮาว่าประหยัดคักเนาะเป็นตาสิรวยมื้อหน้า บ่ฮู้ว่า กินนี่แหละคนบ่มีเงินแล้วอะ
เอาจ้ะ มื้อใดก็บักม่วงมาบ่มื้อใดบักม่วงมาบ่บ่มีเงินซื้อว่าบ่อยาก
บ่แม่นบ่อยาก
ครับพี่น้อง อิ่มแล้วพี่น้องอิ่มแล้วเบิ่งพุ่นน่ะหอย สองถ้วยสามถ้วยเบียงเบิดแต่
เน็ตเอาเจ้าไปถอนให้กัน
จุบบกหอยน้ำโดดจุบทีนึงก็แทบตัวพี่น้อง ความหอยไหม เอาพี่น้องฝากไว้เด้อคลิปนี้ก็ได้ ฝากกดไลค์กดแชร์เลยเด้อครับเด้อ ช่างเดช ชาแนลครับผม
จะมาเขาหลายไว้มันเป็นเขาสุกมันเหนียวกินบ่แซ่บ
สวัสดีครับ